ครับ สวัสดีครับ ผมช่างบิ๊กนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อ เครื่องไม่จำวันที่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็เครื่องรุ่นเก่าๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ E Acer E สี่เจ็ดสี่หนึ่ง จี นะครับ ตัวนี้ไม่ก็น่าจะเกือบเกือบสิบปีแล้วนะครับ ตัวนี้อาการคือเครื่องไม่จำวันที่แล้วก็จะมีอาการเครื่องเปิดติด ยากนะครับ หรือบางทีอาจจะติดเองเวลาเสียบปลั๊กชาร์จนะครับผม โอเค เราก็จะมาให้ดูนะครับว่า อาการปกติสมมุติถ้าเปิดเครื่องได้ มันก็จะวันที่ตัวนี้ก็จะเหมือนถูกรีเซ็ตไปอยู่สักปี สองห้าห้าศูนย์ แล้วแต่วันเริ่มต้นที่ผลิตนะครับ ก็จะมีผลเรื่องต่อการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะขึ้นฟ้อง ใน YouTube ว่าเปิดสมมติเราจะเข้า YouTube ก็จะฟ้องว่านาฬิกาช้าเกินไปนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่อยากเปลี่ยนถ่านข้างในก็สามารถ ตั้งค่าทุกครั้งนะครับ โอเค ก็มาจะมาดูดูว่าเมนบอร์ดนะครับ อ่ารุ่นทั่วไปนะครับ มันก็จะมี ถ่านนะครับเนี่ยนี่ช่องใส่ถ่านอยู่ข้างในนะครับ ก็บางรุ่นก็อาจจะเป็น แบบนี้นะครับ โฟกัสมาแบบนี้ บางรุ่นก็อาจจะใช้ถ่านแบบนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ถ่านเป็นรุ่นแบบนี้ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะครับ ก็อีกแบบนึงก็จะเป็นรุ่นมีสายนะครับ ก็ตัว พี ซี ก็เช่นกันนะ พี ซี ตั้งโต๊ะก็จะมีนี่ตั้งส่วนใหญ่ พี ซี ก็จะ หน้าตาแบบนี้นะครับถ่าน บางรุ่นของเครื่องอาการอาการของเครื่อง ถ้าถ้าปล่อยให้ไม่มีถ้าไม่ได้เปลี่ยนถ่านข้างในก็จะมีผลเรื่องเปิดไม่ติดด้วยนะครับ โอเคถามว่าทำไม จึงเหตุเกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะครับ โดยปกติถ่านพวกนี้ก็จะน่าผมคาดเดานะครับ ว่าน่าจะมีประมาณ สามถึงห้า ปีโดยประมาณนะครับ ถ่านก็อาจจะดีเลย์ไป ส่วนเครื่องรุ่น รุ่นใหม่ๆนะครับอาจ น่าจะประมาณ Gen เจ็ด ขึ้นไปนะครับ ตัวถ่านตรงนี้จะไม่มีอยู่ ไม่มีอยู่บนเมนบอร์ดนะครับ ไม่มี ก็มันจะไปถูกรวมกับแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งถ้า ถ้า ถ้าไม่จำวันที่คือก็ต้องเปลี่ยนแบตนะครับ ส่วนรุ่นนี้ ลูกค้าเมื่อแบตมันเสื่อมนะครับ ลูกค้าก็เขาก็จะถอด ถอดออกนะครับ ถอดโดยไม่ใช้แบตเลยนะครับ ก็ ถ้าว่าถ่านข้างในไม่ไม่หมดก็จะไม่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 มีผลอะไรนะครับ ในแบตเตอรี่ที่ถอดออก แต่ว่าพอดีถ่านข้างในหมดก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนก็ใช้งานได้ปกติครับ ก็ต้องเสียบชาร์จ ตลอดนะครับ โอเค ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับแนวนี้นะครับ ไม่จำวันที่มาให้ ที่ร้านเปลี่ยนได้นะครับ ขอบคุณครับ